อาจารย์มาเขียนเป็น คล้ายๆกับสายศีลอะไรที่เราจะไปผูกที่พระธรรมจักรนะครับ อันนี้ก็เป็นคำคาถาเป็นพระธรรมจักรแล้วก็นะโมพุทธายะแล้วก็เป็นคำมงคล อ่านว่าวันมาฆบูชา บูชาพระธรรมจักรขับเคลื่อนชีวิตก้าวไปข้างหน้าไม่หลงทางนำชีวิตไปสู่สันติสุข แล้วก็อันนี้เป็นวันที่ที่แจกแล้วก็อันนี้ที่เหลือก็ให้ ลูกศิษย์ลูกหาเขียน ชื่อ นามสกุลแล้วก็ความครอบครัวอะไรต่างๆ อันนี้ก็จะบูชาพระธรรมจักรเนื่องในวันมาฆบูชาก็ มีของมงคลให้กับลูกศิษย์ลูกหา อันนี้ก็เป็นธรรมจักรนะฮะธรรมจักร ธรรมจักร แล้วอันนี้เป็นคาถา นะ โม พุทธ พุท ธา ยะ อันนี้เป็นอักษรล้านนานะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคำคำมงคลคำพรเป็นคำสอนอันนี้ก็จะแจกเนื่องในวันมาฆบูชานะฮะ เป็นสายศีลมงคล วัน มาฆบูชา บูชา พระ ธรรม จักร ขับ เคลื่อน ชีวิต ก้าว ข้าง หน้า ไม่หลงทาง ไม่ หลง ทาง นำ ชีวิต ไปสู่ สันติสุข ยี่สิบห้าเดือนสองปีหกเจ็ดนี่แจกแล้วต่อไปนี่ก็ให้เขาเขียนชื่อครอบครัวอะไรต่างๆอันนี้ก็จะได้นำไปถวายที่พระธรรมจักรพวกนี้ก็จะเอาไปแจกนะแจกลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ผู้ที่มาเข้าร่วมงาน